สวัสดีครับ มาพบกับ BMW ห้า สอง ศูนย์ ดี ดีเซลนะฮะ ปี สองพันสิบแปด คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีก็จัดได้เต็มนะ ฟรีดาวน์ครับ ผ่อนอยู่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน ครับ หก ปี หรือว่า เจ็ดสิบสอง งวด รถประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะ book service ครบครับ เพิ่ง service ไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ครับ สภาพพร้อมใช้งานเลยครับ ภายในก็สวยๆครับพวงมาลัย multifunction cruise control จอกล้องถอย แอร์แบ็ก เอ บี เอส เซ็นเซอร์รอบคัน เบาะ ปรับไฟฟ้านะครับ ภายในก็สวยๆแล้วไม่โทรมครับ แอร์ dual แยกซ้ายขวา จอ navi นำทางเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตรนะครับ คันนี้สนใจดูรถได้ที่ เขต ตลิ่งชันนะครับเส้นกาญจนาภิเษกกรุงเทพ โทร ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สี่ สาม สอง แปด สอง เก้า